วันนี้อยู่กับเทนดี้ออปปะ 18 มกราคม 2569 1 ทุ่มครึ่ง วันนี้เทนดี้ออปปะชื่อเราได้มานำเสนอ โครงการพัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด เพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศระดับจังหวัด คำตอบจะมีสองคำถามจะมีให้สองคำตอบก็คือ 1. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศคืออะไร 2. ก๊าซเรือนกระจกคืออะไร จะให้คำตอบนะครับ จะให้คำตอบ โอเค วันนี้เมืองที่ชื่อว่า private ก็ปิดแล้วนะครับ เพราะเลย1 ทุ่มแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเมือง private คือปิดแล้ว โอเคนะครับงั้นขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ มาดูคาดการณ์เรื่องของปริมาณน้ำฝนกับสโนว์กันนะครับ ซึ่งน้ำฝนในเดือนมกรายังไม่พบนะครับ เพราะตอนนี้อุณหภูมิติดลบไง ถ้าฝนและถ้าฝนหรือสโนว์มันตกในช่วงเดือนมกรานะ จะเป็นวันจุดจบของสิ่งอะไรสิ่งจุดจบของกระดาษนะครับ เพราะว่า กระดาษที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆต้องเอาไปตากฝน และหรือสโนว์ ก็คือหรือไม่ได้หมายความเดียวกันนะ ฝนก็คือน้ำฝน สโนว์ก็คือเป็นสโนว์ที่มันตกมาเป็นก้อนสีขาวอะ ตกลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นเม็ดสีขาวสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นสโนว์ นะครับ ตอนแรกๆสโนว์มันจะเหมือนนุ่มๆใช่ไหมแต่ตอนหลังๆมันจะเริ่มแข็ง นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่พบนะครับ แต่ดีที่มันตกไปช่วง ในจบตกในเขตกรุงเทพตอนกลางๆแถวแถวบางรักดินแดงประมาณนั้นนะตกแถวนั้นแหละ ถ้าตกบ้านเราดูสิ จะเอาอะไรไปตากฝนให้หมดเลย จะเอาพวกของพวกอะไรไปตากฝนให้หมดนะครับรวมถึงกระดาษด้วยที่จะต้องตากฝนตากสโนว์ นะครับ พังบาตากแบบตากรับฝนจากหลังคานะไม่ได้รับฝนจากทางอากาศนะ เป็นน้ำจากหลังคา เวลาที่น้ำจากหลังคามันจะลงมาแรงไง มันจะมีแรงกระแทกได้เยอะ นะครับ นะครับ มันจะเป็นระดับที่เรียกว่าระดับสูงๆนะครับ เดี๋ยวเดือนกุมภานี้จะได้เห็นสโนว์ตกกันมากขึ้น อาจจะได้เห็นชุดแรกของบ้านเราแล้วใช่ไหม ใช่ คำตอบของคำถามที่มาว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศคืออะไร ก็คือคำตอบก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้ว รูปแบบของสภาพอากาศในระยะยาว ไม่ว่าเนื่องจากมาจากความ ผันแปรจากธรรมชาติหรือกิจกรรมมนุษย์ สาเหตุหนึ่งที่ของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน จากการเพิ่มความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจก ในบรรยากาศ อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างในบางโอกาสก็ขออภัยแต่ส่วนใหญ่ดีแล้ว โอ้โหเสียงรถอะไรจะไปดังขนาดนี้วะ ดังเหมือนแบบเป็นเสียงแบบฟ้าร้องเลยล่ะ พรุ่งนี้ก็เราก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็ไปทำงานอีกเนาะก็ไปทำงานหาเงิน ก็ต้องไปทำงานอีกนะครับ ก็ ต้องไปนั่นนู่นนี่บ้างเนาะก็ต้องไปทำงาน ทำงานอะไรล่ะไปทำงาน สำหรับมือถือกับกระดาษก็จะทิ้งไว้บนระเบียงข้างบนนะครับเพราะว่า ถ้าเดือนนี้จะมีสโนว์หรือฝนสโนว์อะไรจะตกก็ปล่อยมือถือกับกระดาษอยู่นั่นเลยนะครับ รอวันนี้คือจุดจบของเรานะถ้าได้ยินแบบนี้ขึ้นมานะครับ รวมถึงตัวเราด้วยที่ต้องตากฝนอยู่บนระเบียงด้วยแค่นั้นเพราะว่าต้อง เอาของมือถือพวกมือถือกระดาษแหละไปรับฝนจากหลังคาบนระเบียงข้างบนด้วยเนาะไม่ใช่แค่เราหรอกเราก็จะอยู่ข้างบนไปด้วยจนกว่ามันจะหยุดตกแค่นั้นถ้ามันเกิดขึ้นแบบถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่ดีที่ไม่เกิดขึ้นบ้านเราเนี่ยมันเกิดในใจกลางกรุงไงมันก็ยังบ้านเราก็รอดไป ครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวยังไงเนาะเราก็จะเดี๋ยว สองทุ่มครึ่ง เราก็จะขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงไป จัดการมือถือกับกระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ไปจัดการให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่เสียภาระเงิน จะได้ไม่ต้องเสีย จะได้ไม่หล่นนั่นเองพอเวลานั้นเพราะว่าเราก็ต้องเอามันขึ้นไปข้างบนเนี่ย บอกแล้วว่าถ้าตกเดือนนี้นะเราก็จะ เอากระดาษที่เราใช้งานอยู่ที่เคยตากแดดบนระเบียง อยู่หลังบ้านนี่แล้วเคยตากมาเอากระดาษที่ใช้ในปัจจุบันมาตากฝนจากหลังคา แม้มันจะสาดลงมาก็ตากไว้ นะครับตากไว้ พังก็ช่างมันนะ แต่ตัวเราก็ต้องอยู่ด้านบนด้วยควบคุมมือถือให้มันเรียบร้อยแล้วก็จะดูภาพรันภาพไปเรื่อยๆนั่นเอง นะครับ แต่ยังไงเนาะ นะครับ ปกติแล้วเราจะได้เห็นสโนว์ในช่วงเดือนกุมภาใช่ไหม ได้เห็นในเดือนกุมภาแต่กรุงเทพดิปาไปต้องวันที่17เมื่อวานเลยนะ ถ้าเราอยู่ที่นั่นเราได้เอากระดาษไปตากฝนแล้ว นะครับ บอกเลยว่า ทุก นะครับ สำหรับฝนหรือฝนสโนว์ในเดือนมกรา หากมันตกนะครับ เราคนก็สามารถยืนตากฝนได้แบบสบายๆโดยที่ร่างกายเราไม่ป่วยเลยด้วยซ้ำสบายมาก มือถือก็ใช้กลางฝนได้เลยแบบสบายๆแนะนำนะแนะนำเลย เดี๋ยวจะมีสิ่งของอื่นด้วย แม้มันจะเปียกแต่ก็สบายมากนะครับยืนตากฝนแต่แนะนำให้ทำที่บ้านดีกว่านะคะไม่แนะนำให้ไปทำที่อื่นนะครับ ถ้าหากเกิดฝนตกหรือสโนว์ตกในเดือนมกรา เราสามารถตากฝนได้ไหมคำตอบคือได้และไม่ป่วยด้วย แม้จะตากฝนกลางแจ้งหรือฝนมาจากหลังลงมาจากหลังคาสูงๆอันนี้ไม่อันตรายนะครับ แม้กระทั่งมือถือที่ตากฝนอยู่ก็ไม่เป็นอะไรเลยไม่พังด้วย แนะนำเลย กินน้ำฝนก็สบายเหมือนกันแต่ระวังฝุ่นนะถ้ากินน้ำฝนไปเพราะว่าฝุ่นมันจะไปเกาะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีฝุ่นไงดังนั้นฝนมกราคือเดือนที่ปลอดภัยที่สุดถ้าตกลงมาก็ไปยืนรับฝนได้สบายๆ กระดาษก็รับฝนได้เปียกก็ไม่พังไม่เปื่อยยุ่ย สบายมากแม้กระทั่งมือถือถ่ายรูปกลางฝนตกก็ถ่ายได้ แบบสบายๆ แบบดีมาก นะครับ เราก็ต้องเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเดินเพราะไง สองทุ่มครึ่ง นี้ก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบน โอ้ยเสียงมือถือคนด้วยว่ะ สองทุ่มครึ่ง นี้ขึ้นไปถ่ายข้างบนอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้น ไปจัดของเรียบร้อยเนาะพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะครับ พรุ่งนี้ไม่มีฝนไม่มีสโนว์ ไม่มีสโนว์ไม่มีฝนนั่นแหละ เพราะเดี๋ยวฝนมันจะต้องเกิดขึ้นในช่วงมีนาหรือเมษาพฤษภานั่นแหละ ใกล้ นะคะเพราะประเทศไทยไม่ฤดูไม่ได้เหมือนฤดู3ฤดูแล้วมันจะเป็น4ฤดูเหมือนต่างประเทศแล้ว ดังนั้น ฝนน่าจะตกเดือนพฤษภาหรือมิถุนาก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ายังไงอาจจะเจอสโนว์ชุดแรกมาในเดือนกุมภาก็ได้ ยังไงใครจะไปรู้ใช่ไหม เดือนกุมภาเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความร้อนนะเพราะว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น แต่เรายังรู้สึกหนาวนะครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ มันจบเร็วมากครับ